สวัสดีค่ะแสงเดือนกับวิกุลสาววิดอนินสวิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะหลังจากที่ลําเลียงอาหารมาส่งที่ร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยาสาขามูเชลเล่นหมู่บ้านรูดอ์สเ,เตตเตนจังหวัดอาเก่าค่ะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะวันนี้นะคะรถติดมากค่ะระหว่างทางก็เจอรถติดประมาณสิทนาทีค่ะ ทำให้การลาเลียงอาหารมาส่งที่สาขามูเชลเลนเซ็นเตอร์นี่ล่าชา้าไปนิดนึงค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เราก็เตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะสําหรับวันนี้นะคะน้องรุ่งค่ะทํางานที่สาขามูเชลเลนเซ็นเตอร์ค่ะเป็นพนักงานใหม่ของเราค่ะก็มาทํางานกับเราได้เกือบเดือนแล้วค่ะสําหรับวันนี้ก็ทํามาสีเมนูเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้ก็มีผัดกุ้งนะคะแล้วก็แกงเขียวหวานไก่ ผัดบุนเส้นแล้วก็ไก่สเต๊ะค,ค่ะเมนูง่ายๆค่ะสำหรับตอนเที่ยงนะคะข้าวแกงร้อนๆมาแล้วจ้าใครที่อยู่แถวมูดเชลเล่นก็แวะเวียนมาอุดหนุนร้านขายข้าวแกงเจ้าพยาของเราได้นะคะเปิดทำการทุกวันค่ะวันจันทร์ถึงวันเสาร์11โมงถึงบ่าย2โมงค่ะในช่วงโควิดนี้นะคะเราจะเปิดทายเฉพาะตอนเที่ยงเท่านั้นค่ะสำหรับรอบเย็นปกติเราก็จะเปิดนะคะ11โมง ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มค่ะแต่ช่วงโควิดนี่เราขอระง,งับการเปิดขายข้าวแกงช่วงเย็นเอาไว้ก่อนค่ะจนกว่าสถานการณ์จะเป็นที่น่าพอใจค่ะเราก็จะเปิดทําการขายช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ร้านขายข้าวแกงเจ้าประยาสาขามูสเชลเลนเซ็นเตอร์ของเราจะมีลูกค้าหรือเปล่าค่ะสถานการณ์วันนี้ดูเงียบเหงาค่ะแล้วก็ฝนตกโป,ปรยค่ะ

Sonst können Sie auch bestellen. Oh, kein Problem. Ich bin das gerade am einkaufen gewesen. Super. So sieht man ja gerade, was es heute gibt. Ja, es ist, ist einfach, wenn jemand ist. Einfach, oder? Ja, sicher. Ne? Weil man mal, denkt, oh, wie kann ich heute kochen? Und nicht allein zu entscheiden, weil es zu schwer ist. heute manche Kunden gerne krawetten oder oh, sehr gut. Bitte schön. Vielen Bitteschön.

สำหรับช่วงนี้นะคะรัฐบาลก็อนุญาตให้มีการนั่งรับประทานอาหารในร้านได้ค่ะเราก็ได้ได้ทําการจัดเตรียมสถานที่โต๊ะเก้าอี้เอาไว้ให้ลูกค้าค่ะแต่ว่าเรามีทั้งหมด3โต๊ะกลมนะคะเราก็จะให้ลูกค้านั่งเต็มที่โต๊ะละสี่คนค่ะสําหรับวันนี้ก็มีมานั่งทานแล้วสองคนค่ะจะนั่งทานแบบบุฟเฟ่ต์นะคะสําหรับลูกค้าที่ทาน บุฟเฟ่ที่นี่นะคะเราจะคิดคนละ19แฟรงค์ค,ค่ะไม่รวมเครื่องดื่มค่ะ เ้าดอสวิตกันหน้าบานเลยค่ะตอนนี้หน้าบานเลยเพราะว่าลูกค้าแบบเขาก็ชมค่ะชมว่าทํากับข้าวอร่อยค่ะเห็นไหมคะ <c oughs> การที่เราเปิดร้านขายข้าวแกงแล้วก็ <c oughs> ถ้ามีคําชมหรือว่าคําตีชมเราก็ยินดีที่จะน้อมรับค่ะเพราะว่าเป็นการติเพื่อก่อค่ะวันนี้ก็ดูก่อนค่ะว่าจะยังไงสถานการณ์แบบนี้นะคะ <c oughs> ไม่รู้เราจะขายหมดไหม ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะคะถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอุดรอินสิวิดด้วยค่ะโอเคโอเคจิจ,จ,จ,จีลูกค้าไม่มีมาสเคร์ค่ะเราต้องแจกมาสเคอร์ด้วยค่ะเป็นการบริการลูกค้าค่ะ

ในชีวิตก็ถือโอกาสมาพูดคุยพ,พบปากกับลูกค้าที่นึงค่ะว่าเขาโอเคไหมกับอาหารที่เราเตรียมไปให้ทุกวันวันละ4เมนูค่ะแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาชอบกินเป็ดค่ะก็เลยบอกเขาว่าพรุ่งนี้จะทําเมนูเป็ดคุณโอเคไหมเขาก็ทําท่าคิดหรือว่าจะให้ฉันทําเมนูเป็ดวันวันสุกดีเขาก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ทําเมนูเป็ดค่ะพรุ่งนี้เราจะทําเมนูเป็ดมาถายที่สถา,านบุเชลเลนค่ะ ำหรับลูกค้าที่นั่งรับประทานที่นี่นะคะก็จะทานแบบบุฟเฟ่ค่ะถ้าลูกค้าไม่อิ่มจานแรกก็สามารถเติมได้ค่ะเห็นไหมคะเมื่อกี้เขามาขอเติมข้าวแล้วก็แกงเขียวหวานค่ะสําหรับวันนี้เรามีแกงเขียวหวานแล้วก็ไก่สเต๊ะผัดบุนเส้นแล้วก็ผัดกุ้งน้ำพริกเผาค่ะเดี๋ยวเราไปดูอะไรไปดูหน้าตาอาหารของเราวันนี้กันค่ะไปค่ะเมนูแรกนะคะที่เราทํามาขายค่ะก็คือแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะไก่สเต๊กกับน้ำซอสถั่วลิสงค่ะอันนี้เราก็จะขายกล่องละ15แฟรงค์ะ่ะรวมข้าวนะคะสำหรับข้าวเราใช้ข้าวเป็นข้าวจัสมินไรซ์ค่ะต่อไปนะคะก็คือกุ้งผัดน้ำพริกเผาค่ะเราก็จะใช้พริก3ามสีนะคะแล้วก็หอมหัวใหญ่ mm hmm. เพื่อที่จะได้มีหน้าตาสีสันที่น่ากินแบบนี้ละค่ะ อันนี้เราจะขายราดข้าวนะคะกล่องละ17แฟรงค์ค่ะเมนูเจของเราวันนี้นะคะก็คือผัดวุ้นเส้นผักรวมค่ะอันนี้ก็จะไม่เผ็ดนะคะสุดาเอเซอร์เดสมิเนจะอะไรนี่โมเมนต์ดีทนะฟรีดันดัสวีดีโอโอเปนดับะ

동생 탐은테지

สำหรับวันนี้เราก็ขายเกือบหมดแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่หมดเวลาค่ะพึ่งจะประมาณเที่ยงครึ่งเองค่ะสาวเดนสวิตจะต้องไปเคลียร์งานค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ